สี่ส่วนด้วยกันพุทธภาษิตสาวกภาษิตอิสิภาษิตเทวตาภาษิต ซึ่งประกอบด้วยอรรถประกอบด้วยธรรม นะครับ อย่างนี้เรียกว่าธรรมถ้า ให้กล่าวล่ะให้กล่าวโดย บททุกบทที่ว่าเนี่ยโดยบทอนุบทอนุอักขระอนุพยัญชนะเนี่ย ภิกษุจะต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆอักขระเลยนะ ครับทุกๆตัวอย่างรูปังอนิจจัง เณรบอกว่ารูแค่เนี้ยพระก็ต้องอาบัติแล้ว นะ หรือว่าขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกันขึ้นต่างกันจบลงพร้อมต่างพร้อมกันเนี่ย กันก็เป็นอาบัตินะเดี๋ยวมาดูขยายว่าอรรถกถาท่านขยายยังไง นะครับ ไอ้คำว่าขึ้นพร้อมกันเนี่ยนะฮะ จำให้ดีนะขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกันนะ ที่ว่าบทเนี่ยนะครับ ในบรรดาบทเป็นต้นนั้นนะ ครับบทอนุบทอนุอักขระอนุพยัญชนะนั่นแหละครับ ในบรรดาบทเป็นต้นนั้น บทไม้เอาคาถาบาทหนึ่ง คาถาบาทหนึ่งที่พระอาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ย หรือว่า อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง อันนี้ก็เป็น หนึ่งคาถาหรือจะเป็นคาถาที่มาในพระธรรมเนี่ยธรรมบทนี่นะ ท่านยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า มโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา มนาสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวา อย่างเงี้ย ได้4 บาท ได้4 บาทเป็นหนึ่งคาถาครับ4 บาทเป็นหนึ่งคาถา คือคำว่าบทเนี่ยไม่เอาคาถาบาทหนึ่งบาทก็คือ มโนบุพพังขมาธัมมาเนี่ยเรียกว่าคาถาบาทหนึ่ง บาทหนึ่งละ นะ อันนี้ถ้าให้ขึ้นพร้อมกันเอาเน้น ว่าตาม1 2 3มโนบุพพังขมาธัมมา หรือจะมโนเศรษฐามโนมายาก็ว่ากันไปจนจบจนยาวๆจบสั้นจบยาวก็แล้วแต่ เรียกว่า จะขึ้นต้นพร้อมกัน1 2 3ว่าพร้อมกันมโนบุพพังขมาธัมมาสมมติว่าเราจะจบให้พูดจบคาถาใช่ไหม คาถาหนึ่งอ่ะ4 บาทเนี่ย เอา1 2 3มโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายามนาสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวา อย่างนี้ก็เรียกว่าหนึ่งคาถาแล้ว นะแต่ว่า พร้อมกัน หนึ่งคาถา4 บาทเนี่ย ต้องอาบัตินะต้องอาบัติทุก ต้องอาบัติสี่ครั้งละ4ตัวละ ต้องอาบัติปาจิตตี4ตัวละคือ แต่ละบาทแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยบาทคาถาหนึ่งบาทคาถาหนึ่งนี่จบ4คาถา14บาทคาถาเนี่ย ต้องอาบัติปาจิตตี4ตัวแล้ว คือหมายว่าขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกัน อย่างนี้นะครับ อันนี้อย่างนี้เรียกว่า คำว่าบทได้ไหมเอาคาถาบาทหนึ่งนะครับบาทหนึ่งก็คือ มะมะโนปุพพังคะมาธัมมาเนี่ยแปดอักขระอย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้เรียกว่าบทหนึ่งละบทหนึ่งถ้าขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกันโดยบทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาบัติปาจิตตีตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าจะเอาสามเณรไม่ต้องพูดไม่ต้องเอาคาถาทั้ง4บาทหรอกนะเอาบาทเดียวพอขึ้นพร้อมกัน นะว่าพร้อมกันนะเราจะท่องทีละบาทให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปท่องอีกบาทหนึ่งให้ได้ให้คล่องก่อนแล้วก็อีก ไปเอาอีก3บาททีหลังให้คล่องก่อนเราจะวันนี้เราจะท่องคาถาให้คาถาหนึ่งให้ได้จำให้ได้เลยกับปากเลย ท่องให้ขึ้นใจเลยแล้วก็ว่าพร้อมกันนะ1 2 3มโนบุพังขมาธัมมามโนบุพังขมาธัมมา มโนบุพังขมาธัมมามโนบุพังขมาธัมมาซ้ำก็ซ้ำไปเนี่ยให้ได้ก่อน ประโยคหนึ่งอย่างนี้นะ คำหนึ่งเนี่ย เรียกว่าบาทหนึ่ง ซ้ำกันอย่างเงี้ยขึ้นพร้อมกันกับพระเนี่ยพระก็พาว่าครูบาอาจารย์ที่ผู้เป็นผู้สอนก็พาว่าพาว่าพาว่าอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ ขึ้นพร้อมกันจบพร้อมกันขึ้นพร้อมกันจบพร้อมกันแต่ละบาทแต่ละบาทก็จะมีอาบัติทุกตัวทุกตัวทุกตัวไป นะฮะ คือจริงๆบอกว่า อ้าวเนียนว่าไปเลยพระอาจารย์นั่งฟังจึงไม่มีอาบัติใช่ไหม นะ ก็เหตุที่ไม่มีอาบัติก็มีนะครับแต่ว่าตรงนี้เราดู คำขยายของท่านก่อนนะครับ คำว่าอนุบทหมายเอาบาทที่สองทีนี้ บาทที่สองก็คือ มโนเศรษฐามโนมยาครับ บาทที่หนึ่งก็คือมโนบุพพังขมาธัมมา บาทที่สอง ที่เรียกว่าอนุบทเนี่ยไม่เอาบาทที่สองก็คือมโนเศรษฐามโนมยา มโนเศรษฐามโนมยามโนเศรษฐามโนมยาขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันพวกนี้ <laughs> นะ ก็จะเป็นอาบัติ พร้อมเป็นอาบัติเลยนะครับ ขึ้นพร้อมกันจบพร้อมกัน ขึ้นต่างกันจบลงพร้อมกัน ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เอานี่แหละ เอา ไอ้คาถาบาทที่สองนะครับ นะ อนุบทไม่เอาคาถาบาทที่สอง ต่อมา อนุอักขระไม่เอาอักขระตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่นี่มาเนี่ย มโนปุพพังนี่เนี่ย นี่เรียกว่าอักขระตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้ว นะครับ อนุอักขระหมายเอาอักขระตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะอนุพยัญชนะหมายเอาพยัญชนะตัวท้ายคล้ายกับพยัญชนะตัวต้น มันมีตัวท้ายสุดกับ ต้นสุด นะอนุพยัญชนะหมายเอาไอ้ตัวแรกกับตัวท้าย นะอย่างนี้นะ อธิบายอย่างนี้ก่อน นะครับ ผู้ศึกษาพึงทราบความต่างกันในบทเป็นต้นนั้นอย่างนี้คือ อักขระแต่ละตัวชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อว่าอนุอักขระ ประชุมอักขระชื่อว่าอนุพยัญชนะประชุมอักขระและอนุพยัญชนะชื่อว่าบท บทแรกชื่อว่าบทนั่นเองบทที่สองชื่อว่าอนุบทหมายความว่า ไอ้คำว่า อนุอักขระกับอนุพยัญชนะเนี่ยหมายเอา เมื่อกี้ว่าไงนะ อนุพยัญชนะไม่เอาตัวอักษรตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช่ไหมพยัญชนะชนะชนะหนึ่ง นะครับถ้าเอาพยัญชนะแต่ละตัวแต่ละตัวมาประชุมกันเนี่ย นะครับมาประชุมกันก็จะชื่อว่าเป็นอนุอักขระ นะ ชื่อว่า อักขระแต่ละตัวแต่ละตัวชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อว่า อนุอักขระอักขระแต่ละชนิดใดชนิดหนึ่ง ชื่อว่าอนุอักขระประชุม ของ ประชุมอักขระ เอาอนุอักขระ มารวมกันเนี่ยก็จะชื่อว่าเป็น อนุพยัญชนะ ประชุมอักขระและอนุพยัญชนะชื่อว่าบท ทั้งตัวหนังสือพยัญชนะอักษรมารวมกันเนี่ยหลายๆตัวมากขึ้นนะก็จะกลายเป็นบทหนึ่ง เป็นบาทคาถาหนึ่งใช่ไหมมโนบุพพังคมาธัมมา อย่างนี้ก็จะรวมกันเป็นบทหนึ่ง เอาอนุอักขระกับอนุพยัญชนะมา หลายๆคำเข้าก็กลายเป็นบท กลายเป็นบทที่หนึ่งกลายเป็นบทที่สองอย่างนี้ นะครับ บทที่สองก็คือ หมายเอาอนุบทนะคือบาทที่สองนะครับบาทที่คาถาที่สองอย่างนี้ นะ เอามาดูคำว่า ขึ้นต้นพร้อมกันจบลงพร้อมกัน นะดังที่ได้กล่าวไปแล้วนิดนึงนะเรากล่าวเสริมอีกก็ได้นะครับ ที่ชื่อว่าบทที่บอกว่าขึ้นต้นพร้อมกันจบลงพร้อมกันเนี่ย เมื่อภิกษุให้กล่าวธรรมเนื่องด้วยคาถาเริ่ม แต่ละบทว่ามโนบุพพังคมาธรรมาพร้อมกับสามเณร ให้จบลงพร้อมกัน ขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกันแม้สำหรับภิกษุผู้ให้กล่าวอย่างนี้ก็ปรับ ปาจิตตีหลายตัวตามจำนวนบทนะครับ บทก็คือคาถาแรก นะอย่างที่พระอาจารย์ว่าเมื่อกี้นี่แหละเราจะท่องคาถาหนึ่งซึ่งมีสี่บาทเนี่ย นะ4 บาทเป็นหนึ่งคาถาเนี่ย นะเรา จะเอาหนึ่งคาถาก่อนให้ได้ก่อน นะวันนี้ทั้งวันเราจะเอาหนึ่งคาถาให้ได้ก่อน ชั่วโมงหนึ่งพูดกี่รอบล่ะกี่ร้อยรอบล่ะ1 2 3พร้อมกันมโนบุพพังขมาธัมมามโนบุพพังขมาธัมมามโนบุพพังขมาธัมมาจนจำขึ้นใจร้อยรอบจน1ชั่วโมงอ่ะกี่รอบไม่รู้แหละ นะ สมมติว่าพันรอบก็คือพันตัว ปาจิตตีพันตัวอย่างนี้นะฮะ นี่เรียกว่าขึ้นพร้อมกันจบลงพร้อมกัน ส่วนชื่อว่าอนุบท คือขึ้นต่างกันให้จบลงพร้อมกัน ขาขึ้นเนี่ยขึ้นไม่พร้อมกัน ขาขึ้นเนี่ยขึ้นไม่พร้อมกันนะ อาจจะพูดตามไม่ทัน แต่ ไปตามได้คำที่คำหลังๆอย่างเงี้ยนะจบลงพร้อมกัน นะ บางคนหัวคิดหัวช้าใช่ไหม งึมงำงึมงำไปกับเขาแต่ว่าเวลาจบก็จบลงกับเขาพร้อมกัน <laughs> นะ ตัวอย่างนะครับ เมื่อพระเถระกล่าวว่ามโนบุพพังขมาธัมมา สามเณรกล่าวบทนั้นไม่ทันครับขึ้นไม่ทันพร้อมกันน่ะ เป็นผู้มีชวนะจิตแล่นช้า ขึ้นไม่ทัน นะ ขึ้นบทแรกไม่ทันขึ้นมโนบุพพังขมาธัมมาไม่ทัน นะ จึงกล่าวบทที่สองว่ามโนเสฏฐามโนพยาพร้อมไปเลย เพราะว่ามโนเสฏฐามโนพยาเป็นบาทที่สองไงของคาถาเนี่ยนะ พอขึ้นคาถาแรกไม่ทันก็แกก็ไปเล่นขึ้นคาถาที่สองพร้อมกับอาจารย์ ซึ่งมาถึงคาถาที่สองพอดีอย่างนี้นะ ครับ นี้ก็ เป็นอาบัติเหมือนกันนะครับ ภิกษุและสามเณรทั้งสองรูปนี้ชื่อว่าขึ้นต่างภิกษุก็คือผู้อาจารย์ผู้สอน และสามเณรนะครับภิกษุและสามเณรทั้งสองรูปนี้ชื่อว่าขึ้นต่างกันให้จบลงพร้อมกัน แม้สำหรับภิกษุผู้ให้กล่าวอย่างนี้ ตีหลายตัวตามจำนวนอนุบท นะฮะ ตามจำนวน บทที่สองนะฮะอย่างเงี้ย นี่ ต่อมามาดูคำว่า อนุอักขระบ้าง ที่ภิกษุสอนว่ารูปังอนิจจัง นะครับเณรก็กล่าวแค่ว่ารูแล้วหยุดตรงนี้ <laughs> คือว่าอนุอักขระคืออักขระตัวเดียวเนี่ยรูรูรูนี่นะ ภิกษุสอนว่าสามเณร นะ แน่สามเณรเธอจงกล่าวว่ารูปังอนิจจัง กล่าวพร้อมกันเพียงว่ารูเอา1 2 3อาจารย์บอกว่า1 2 3ว่าพร้อมกันรูปังอนิจจังเณรบอกว่ารู เนี่ยแล้วหยุดอยู่ นะฮะ ถ้าสามเณร เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เณรหยุดนะฮะ เณรมันหยุดเองทะลึ่งของมันเองอ่ะ <laughs> เณรทะลึ่งหยุดของเขาเองอ่ะมันลามกหรือเปล่าไม่รู้รูอะไรไม่รู้นะ รูปูรูปลาแล้วเขาก็ไม่รู้นะ มันก็แค่ว่ารู ทำไมไม่พูดคำอื่นน่ะปังก็ไม่ว่านะ ออก พูดแค่ว่ารูแล้วก็หยุดอยู่นี่ทำให้ภิกษุต้องอาจารย์ต้องอาบัตินะ แม้สำหรับภิกษุผู้ให้กล่าวอย่างนี้ก็พึงปรับอาบัติปาจิตตีตามจำนวนอนุอักขระตามจำนวนรูที่เณรหยุดเนี่ยหรือว่า ตัวอย่างเป็นรูเฉยๆอาจจะเป็นคำอื่นก็ได้ซึ่งเณรบอก เณรขี้เกียจว่า พระก็ว่าไปรูปังอนิจจังเณรก็รูเณรก็บอกรูเวทนาก็เวทนาอนิจจาก็บอกว่านาอย่างเงี้ยนะ สัญญาก็บอกยาอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าอนุอักขระ กล่าวเพียงคำอักขระเดียวอ่ะ นะ อันนี้ มันจะเคารพธรรมไหมล่ะอย่างเงี้ย
ไม่
ถ้าเรามาฟังเอ๊ะทำไมแปลงๆว่าเณรอาจารย์เขาว่าแล้วเณรทำไมจัง มีแต่รูกับนากับยากับจังอะไรก็ไม่รู้โอ้ยฟังแล้วมันแปลงๆยังไงนะคนมาฟัง นะครับก็ ปรับอาบัตินะครับ ปรับอาบัติหลายตัวตามจำนวนอนุอักขระนะฮะตามจำนวนเณรที่เณรพูดนั่นแหละครับ ตามจำนวนนั้น และแม้ในคาถาประพันธ์คาถาประพันธ์ที่พระเจ้าประพันธ์ไว้ นะบัณฑิตก็ย่อมได้ในนี้เช่นเดียวกัน คือมันใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยมันมี หลายรูปแบบครับ เป็นร้อยแก้วร้อยกอง เป็นคำเป็นเรื่องราวโดย ไล่มาเรื่อยๆเลยก็ได้ก็มีเดินเรื่องมาเรื่อยๆก็มีบางเรื่องก็เป็น อยู่ในรูปแบบคาถาเฉยๆครับ ธรรมบทเนี่ยเป็นรูปแบบคาถานะฮะ พระเจ้าตรัสคาถาไว้เฉยๆอย่างเนี้ย พูดกับพระจักขุบาลเนี่ยแหละมโนบุพพังขมานธรรมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวาตะโตนังทุกขมนเวติจักกังวะวะหโตปทันติเนี่ย ก็พูดแค่นี้แล้วก็ แล้วเลย <laughs> อันนี้นี่เป็น จึงบอกว่าใน 84,000 ธรรมขันธ์เนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เป็นรูปแบบคาถาประพันธ์หรือว่าเป็นรูปแบบคาถา เป็นรูปแบบร้อยกรอง คือเดินเรื่องราวต่างๆร้อยแก้วก็คือคาถาพวกเนี้ยร้อยกอง ร้อยกองร้อยแก้ว ประพันธ์คาถา อย่างนี้ก็อยู่ในประมาณนี้ นะครับ
บทที่อาจารย์สวดตะกี้แปลว่าอะไร
เป็นคาถาครับเป็นคาถาธรรมบทครับ นี่ผู้เจ้าตรัสแค่นี้จริงๆ แล้วที่เรื่องราวที่ว่าพระจักขุบาลตั้งแต่ เริ่มที่จะมาบวชท่านเป็นใครเป็นใครเนี่ยอันนั้น เป็นเรื่องราวที่ปรากฏในสมัยนั้น แต่พระเจ้าตัดแค่คาถานี้จริงๆแต่ว่าเรื่องราวที่เราจะ ทำไมพระเจ้าถึงตัดคาถานี้ตัดใครปรารภใคร ท่าน ตอนสังคายนาครั้งที่หนึ่งท่านก็ หรือว่า อรรถกถาจารย์ในครั้งสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยท่านก็เอาไปไว้อยู่ในฝ่ายของคำว่าของอรรถกถาของคำขยายเนื้อความแต่ว่ายกพุทธพจน์ขึ้นมาเป็น ในรูปแบบของ ในพระบาลีไว้ ส่วนในคำขยายเนี่ย ในครั้งนั้นพระเจ้าประทับอยู่ที่พระนคร สาวัตถี ปารภพระจักขุบาล มีคำเริ่มต้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ความพิสดารว่า มีอุบาสกสองท่านพี่น้องกันฟังธรรมแล้วเลื่อมใสออกบวช และต่อมาก็จนบรรลุเป็นพระอรหันตาบอดอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องราวที่ท่านเอาไปจัดไว้ในหมวดอีกหมวดหนึ่ง หมวดของคำขยายเนื้อความที่เรียกว่าอรรถกถา ส่วนเอาตัวพระบาลีจริงๆเนี่ย ที่ตัดไว้จริงๆเนี่ย เอาไปให้อยู่ในรูปแบบแบบนี้ อย่างนี้นะครับการจัดเรียงการทำลำดับของการทำสังคายนาการ ร้อยเรียงใหม่นะร้อยเรียงใหม่ให้ได้เข้าถึงได้ง่ายอันนี้คือในส่วนของบาลีนะอันนี้คือส่วนคาถาส่วนขยายความนะ เอามาดูคำว่า นะรูนะ ว่าไปแล้ว ทีนี้มาดูอนุพยัญชนะ นะ ที่บอกว่าภิกษุสอนว่ารูปังอนิจจัง อนุปสัมปันเปล่งเสียงรับพร้อมกันว่าเวทนาอนิจจาต่อไป รับต่อรับกันนะครับรับ ท่านบอกว่า สามเณรให้อาจารย์สอนสูตรนี้ว่ารูปังภิกขเวอนิจจัง อาจารย์สอนหน่อยครับสูตรนี้อยากเรียนสูตรนี้ ให้บอกสูตรนี้หน่อยกล่าวสูตรนี้ให้ฟังผมจะจำไว้อย่างเงี้ย นะ สูตรที่ว่ามีคำเริ่มต้นว่ารูปังภิกขเวอนิจจังเนี่ย นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงประมาณนี้นะฮะ เป็นต้นนะครับ อันนี้สามเณรขอร้องให้อาจารย์บอกสูตรนี้ พระเถระผู้เป็นอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวได้สามเณรฟังนะ เปล่งวาจาว่าไปพร้อมกันกันเลยว่าพร้อมกันไปเลยจะได้ รีบเสร็จ <laughs> พระเถระก็บอกว่ารูปังอนิจจังดังนี้ เปล่งวาจาสามเณรก็เปล่งวาจากล่าว อนิจจบท อนิจจบทต่อมาก็คือเวทนาอนิจจาเนี่ยคือมันจะต่อกันไงรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังพวกเนี้ยมันจะต่อกันสามเณรก็เลย ว่ารับไปรับตรงที่ วรรคที่สองที่ว่าเวทนานิจจานะอย่างนี้ เพราะตัวเองเป็นคนมีปัญญาไวนะไปรับเอาบทที่สองทันได้เร็วอย่างเงี้ย นะครับ อ๋อเดี๋ยวท่านบอกว่า พระเถระบอกว่ารูปังอนิจจังดังนี้สามเณรเปล่งวาจากล่าวอนิจจบท นี้ว่าเวทนาอนิจจาพร้อมกับอนิจจบทของพระเถระว่ารูปังอนิจจังนี้เพราะเป็นผู้มีปัญญาไวอ๋อ ยังไม่รับไม่ได้รับคำที่สองแต่ว่า พูดพร้อมกันเลยแต่ว่าพูดคนละบท นะ จริงๆน่าจะว่าพร้อมกันใช่ไหมล่ะรูปังอนิจจังพร้อมกันแต่ว่าสามเณรไม่ว่า แต่ไปเอาเวทนาอนิจจาเนี่ยไปว่าขึ้นพร้อมกันกับพระเถระ คนหนึ่งขึ้นรูปังอนิจจังคนหนึ่งขึ้นเวทนาอนิจจาเนี่ย นั่นท่านก็เลยบอกว่า สามเณรกล่าวอนิจจบทเวทนาอนิจจาพร้อมกับ อนิจจบท อนิจจบทคืออนิจจังนะรูปังอนิจจังนะครับ พร้อมกับอนิจจบทของพระเถระว่ารูปังอนิจจังนี้เพราะตนเองเป็นผู้มีปัญญาไวอย่างเงี้ย นะ แม้สำหรับภิกษุผู้ให้กล่าวอย่างนี้พระวินัยธรก็พึงปรับปาจิตตีตาม ตัว ร้ายตัวตามจำนวนเรียกว่าอนุพยัญชนะคือ ขึ้นยังไงนะ เปล่งเสียงรับพร้อมกันนะครับรับพร้อมกัน พร้อมกันเลยนะอย่างสมมติว่าเอาท่านจะพูดคำว่าเวทนาอนิจจานะ ผมว่ารูปังอนิจจังนะแต่ว่าเราว่าพร้อมกันไงเอา1 2 3รูปังท่านว่าเวทนาอนิจจาผมว่ารูปังอนิจจัง1 2 3รูปังอนิจจัง
อ๋อแบบนี้นะ
นั่นเนี่ยเพราะว่าพร้อมกันอย่างเงี้ย นะครับ
งงเป็นไก่ตาแตกแล้วคนสวด
นะเพราะว่าเขาเป็นคนมีปัญญาเร็วไง นะเขาไปรับบทที่สองซึ่งเอามาขึ้นกับบทแรกของท่านกับพระอาจารย์อย่างเงี้ย นะก็จะเป็นการไม่เคารพธรรมเป็นการ ไม่สอนด้วยดีนะ ไม่ดำเนินปฏิปทาในการสอนด้วยดี ทำให้ เรื่องที่มันเกิดก็คือญาติโยม เขา ที่ไปสอนเขาเนี่ยที่เป็นคฤหัสถ์นี่แหละเรื่องต้นเรื่องก็คือไปสอนคฤหัสถ์แล้วเขาก็ว่าอย่างนี้แหละ นะ ก็ นำความ เรียกว่า ชาวบ้านเขาไม่ให้ความยำเกรงไม่ให้ความเคารพไม่ประพฤติ เพราะว่าภิกษุสามัคคีเขารู้แล้วนี่ว่าเขามี อุปนิสัยยังไง ผมคิดว่าเขาไม่ได้สอนเอาธรรมะจริงๆหรอกสอนเอาฮามากกว่า สอนเล่นๆนะ อย่างผม รูปังอนิจจัง โยมก็ว่ารูเนี่ยหัวเราะกันแตกขึ้นอย่างเงี้ยนะ มันก็จะได้ยังไงล่ะ นะ มันสอนเล่นๆกันสอนเอาฮานี่นะ พูด
พาเซตนี่นี่
นะพูดมันสองแง่สองงาม คนฟังก็เลยเอ๊ะมันยังไงเนี่ยคนที่มีเขา คนที่เขาเป็นบัณฑิตเขามาฟังเอ๊ะทำไมพระท่านสอนอย่างนี้เนาะ นะครับ เอามาดูพุทธภาษิตนะครับ บางคนก็บอกว่า <coughs> ที่บอกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยก็จะมีอยู่4ส่วนด้วยกันพุทธภาษิตสาวกภาษิตอิสิภาษิตเทวตาภาษิตเนี่ย นะก็มันอยู่ในรูปแบบ ร้อยแก้วร้อยกองคาถาประพันธ์อะไรต่างๆนะ ก็รวมถึงที่มันมาในของ เป็นคำพูดของพุทธเจ้าของสาวกของอิสิ เทวตานี่แหละที่มันรวมๆก็อยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละครับ เอาในพระไตรปิฎกมาพูดเป็นภาษาบาลีมากล่าวสอนอย่างเนี้ยก็จะผิดหมดเลย นะครับ ท่านบอกว่าที่เป็นพุทธภาษิตเนี่ย ได้แก่วินัยปิฎกทั้งสิ้นนะครับ ที่ชื่อว่าพุทธภาษิต วินัยปิฎกทั้งสิ้นอภิธรรมปิฎก ธรรมบทจริยาปิฎกจริยาปิฎกก็คือความประพฤติของพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน นะ อุทานคัมภีร์อุทาน อิติวุตกะชาดกสุตตนิบาต วิมานวัตถุเปตวัตถุ และพระสูตรทั้งหลายมีพรหมชาลสูตรเป็นต้นเรียกว่าเป็นพุทธภาษิต ส่วนคำว่าสาวกภาษิตได้แก่ ธรรมที่พวก พระสาวก ผู้นับเนื่องอยู่ในบริษัทสี่ภาษิตไว้ นะครับ สาวกก็ มีทั้งเป็นพระเป็นฆราวาสนะที่เขากล่าวไว้ฆราวาสก็กล่าวไว้ก็มีฮะ ธรรมที่พวกสาวกผู้นับเนื่องอยู่ในบริษัทสี่ภาษิตไว้มีอนังคณสูตรสัมมาทิฏฐิสูตร อนุมานสูตรจุระเวทัลลสูตรมหาเวทัลลสูตรเป็นต้นพวกนี้เรียกว่า สาวกภาษิตไว้กล่าวไว้ นะ ไม่ใช่ฟังไม่ได้นะ อันนี้เป็นคำพูดของสาวกที่นาฟังไม่ได้ไม่เอาต้องเอาพุทธภาษิตพุทธเจ้าตรัสอย่างเดียว ไปเข้าใจอะไรยังไงมาไม่ทราบนะคนที่เขาคิดอย่างนั้นนะเขาก็มีการสอนอย่างนี้เหมือนกันนะครับ สอนให้คนเชื่ออย่างนี้ว่าต้องเอาพุทธภาษิตพุทธพจน์อย่างเดียวไม่เอาสาวกภาษิต นะเพราะว่า สาวกภาษิตเหล่านั้น ยังเป็นพระสาวกอย่างเช่นพระโสดาบันกล่าวไว้เนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์หรือไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ธรรมดา อย่างเนี้ย
โซดาบัน
ก็ไม่ควรกล่าวอย่างนั้นนะครับมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันรวมอยู่ในพระไตรปิฎก 84,000 ธรรมขันธ์นี่แหละ นะครับ ทีนี้มาคำดูคำว่าอิสิภาษิตนะครับธรรมที่พวกปริพาชก ภายนอกกล่าวไว้ มีอาทิอย่างนี้ว่า ปริภาชิกวรรคทั้งสิ้นคือ ในพระสูตรสูตรหนึ่งเนี่ย ในวรรคนั้นนะครับ พวกปริพาชก พากันมากล่าวคาถา ถามพระพุทธเจ้า เป็นคำปุจฉาของพวกพราหมณ์16คน เป็นต้นนะครับ พวกพราหมณ์16คนที่เป็นลูกศิษย์เป็นอันเตวาสิกของพราหมณ์ภาวลีนะครับ จึงทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ออกบวชเป็นพระอรหันต์หมดเลย มีพระโมคคัลลาชเป็นต้นเนี่ยนะพวกเนี้ย นะครับเรียกว่าเป็นหัวข้อธรรมที่เขานำมากล่าวถามพระพุทธเจ้าครับอาจารย์แต่งคำพูดให้เขามาถาม นะ อย่างเนี้ยก็เป็นอิสิภาษิตเป็นธรรมที่พวกปริพาชกภายนอกกล่าวไว้ นะ จริงๆเขาตั้งแต่งคำถามมาถามพระพุทธเจ้าไว้เขาเตรียมคำถามมาถาม หรือว่าเป็น ภาษิตของพวกอื่นนะครับ แต่ว่า มันปรากฏอยู่ในนี่ไงถึงแม้ว่าธรรมของเขาจะไม่นั่นหรอกทำพวกลัทธิเดรัจฉีพวกเนี้ยไม่ได้นำออกจากทุกข์หรอกแต่ว่าเป็นคำพูดคำถามคำ แต่ว่ามันมีปรากฏอยู่ใน ท่านก็เลยนำรวมมาไว้ในที่นี้ด้วยไง นะ แล้วยิ่งไปดูคำถามของพวก ลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีนี้นะครับ16คนมาถามเนี่ย นะไม่ใช่ทำธรรมดานะไม่ใช่ คนไม่มีปัญญามาถามนะคนมีปัญญามาถามทั้งนั้นเลยนะครับ ถามปัญหาเนี่ย นะ ต่อมาพวกเทวตาภาสิตพวกสุดท้าย ธรรมที่พวกเทวดากล่าวไว้ เทวดาภาสิตนั้นบัณฑิตพึงทราบด้วยอำนาจเรื่องมีเทวตาสังยุตเทวปุตตะสังยุตมารสังยุตพรหมสังยุตสักกะสังยุตเป็นต้น ในจำพวกสังยุตตนิกายเทวดามา ครั้งนั้นในเวลา มัชฌิมยามเทวดาเป็นจำนวนมาก มายังวัดพระเชตวันยังพระเชตวันให้สว่างไสว แล้วก็มาถามพระพุทธเจ้าเนี่ย ถามคำถามหรือว่ามากล่าววาทะของตนเอง นะ มันมีสองอย่างเทวดา มากล่าววาทะของตนเองว่าข้าพเจ้ามีความเห็นอย่างนี้เทวดาว่า หรืออีกพวกหนึ่งก็ มาตั้งคำถามให้พระเจ้าตอบให้ อย่างนี้ก็มีนะก็ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมดนี่แหละครับ พระไตรปิฎกทั้งหมดจึงรวมเนี่ยสี่อย่างนี่แหละ นะครับ เอานะเอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อน นะครับ